We can live forever.
สวัสดีท่านที่ผมอยู่ผมนะฮะ Rezonategamer นะฮะ แล้วก็วันนี้นะครับผมมาอยู่กับเกม Agar.io นะฮะ ซึ่งว่าผมว่ามันเป็นเกมเกมนึงนะที่ว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นเกมที่ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันมานานมากยังแต่ว่า ผมเห็นหลายคนนะเขา ถ่ายมาแล้วเล่นอย่างสนุกสนานครับผมก็เลยอยากจะมาลองเล่นนะอันนี้ผมก็ไม่เคยเล่นนะผมก็เลยอยากจะลองเล่นให้ดูฮะ กฎเกมนี้ง่ายๆครับผมตัวใหญ่กินตัวเล็กครับผมคือเราจะเป็น จุดจุดหนึ่งนะฮะผมของ ในเกมนี้นะแล้วเราก็ จะกินตัวที่เล็กกว่าฮะ ซึ่งเพื่อที่จะให้ได้คะแนนที่ใหญ่ที่เยอะมากมากขึ้นนะฮะ ผมขอ ปรับเป็น show mask ก่อนโอเค แล้วก็แต่ว่า มันไม่ได้หมดแค่นั้นนะฮะผมก็คือ ตัวเล็กเนี่ยจะมีความเร็วที่เร็วกว่าตัวใหญ่แต่ว่าตัวใหญ่เนี่ยเดียวกันเมื่อตัวใหญ่ขึ้นเนี่ยมันก็จะมีตัวเล็กลงนะฮะ แล้วก็เราก็สามารถจะกด space bar เพื่อที่จะแยกตัวเป็นสองที่นะW นี่ eject some mass นี่ผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวเข้าไปดูเลยแล้วกันเดี๋ยวผมจะตั้งชื่อว่า อ๋อ ตัวเล็กตัวเล็ก โอเคแล้วก็เริ่มเลยฮะอันนี้นะผมเป็นเมาส์นะก็จะเห็นนะว่ามันจะมีเลขอยู่ที่กลางตัวผมนะเป็นผมตัวสีชมพูนะ20ก็คือเราเก็บลูกไปได้ทั้งหมด20เลยนะฮะแล้วก็ต้องคอยหนีตัวใหญ่นั่นเองฮะ อันนี้เห็นไหมอันนี้เป็นคนไทยเองเลยมองนี้เนาะอันนี้ แน่นอนแล้ว กินกันได้วะนะ ถ้ามันตัวเท่ากันมันก็จะกินกันไม่ได้นะก็จะได้ทำได้แค่นั้นแหละฮะ โอเคก็อย่างที่บอกนะผมว่าเกมนี้เป็นของ ต่างประเทศนะแล้วก็ เล่นได้แบบ ทั้ง คนไทยคนอะไรกูทั้งคนไทยทั้งต่างประเทศก็เล่นได้หมดนะฮะ โอเคนี่ผมก็ไล่กินไปก่อนหาตัวที่มันเล็กกว่าผมนี่ไง ดูที่ว่าผมจะได้ที่เท่าไหร่นะผมทางขวาบนนะจะบอกว่าผมได้แต้มอยู่เท่าไหร่แต่อันนี้มันยังไม่ได้บอกผมนะก็คือว่าผมยังเล่นไม่ถึงติดยังไม่ติดแรงนั่นเองฮะ เฮ้ย ไม่ดีมั้ง โอ้โหกบฏครับผมคุณกบฏครับผมโอ้เรียบร้อยฮะ คุณกบฏกินผมนะฮะ ทีเหมือนกันอะไรอ่ะอ๋อไม่เอาทีวันนี้แบบตัวใครตัวมันเนาะ พ่องไต เอ้ย หมุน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  แม่ไหม เข้าล่างดิเฮ้ยนี่เข้าล่างแล้วฮะปึ๊บเข้าล่างเหมือนเดิมแล้วฮะ โอเคเนาะ W เป็นการ แจกเหมือนเดิมนะครับผมนี่ผมลองกดดูแหละ ก็เล่นได้กันถึงพันผมเคยเห็นคนเล่นเยอะสุดก็1,000 2,000นะฮะเฮ้ย เอ้ยอย่าเพิ่งกินกู อยากกินกู กูขออยากกินกู นี่ผมจะมา สุดแมปแล้วนะฮะตีกลับก่อน สเต็ปเว้ยจากนั้นผมก็แยกฮะแล้วก็ตัวนั้นก็กินไปโอ้โห ไอ้นี้มันเซียนอยู่กูอ่ะ ชื่อไทยแม่งเลยกลัวแม่งไม่รู้ โอ้โหเมื่อกี้ผมอุตส่าห์สเต็ปแล้วนะผมน่าเมื่อกี้ถ้าผมกด spacebar อีกทีนึงเอาง่ายว่ามันจะหาร2นะครับผม ประมาณนั้นนะฮะ เรียบร้อย เฮ้ยนิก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 ใจเย็นเพื่อนใจเย็นครับผมนิก70กว่าแล้ว โหยนี่ญี่ปุ่นไหมเนี่ยญี่ปุ่นหรือเกาหลีวะ นี่รู้สึกว่ามันจะแอบได้หรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้เป็นของทางเซิร์ฟเวอร์นะผมถ้า lag มันไม่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ของท่านนะฮะมันอาจจะเกี่ยวเซิร์ฟเวอร์ของเขาหรือว่าอินเทอร์เน็ตของเรานะฮะ เอ้ย โอ้โหไม่โดน อย่างนั้นแหละ รวมร่างหน่อย อันนี้ถ้าผมอยากให้มันตามทันขึ้นก็ให้ตัวใหญ่ให้ผมกินเยอะๆแล้วก็ให้ตัวเล็กกินเยอะๆเหมือนกัน เพราะตัวใหญ่มันจะได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะได้ตาม ไม่ทันเอาผมโอ้ยอย่าพึ่งครับผมแอนตี้ไวรัสอย่าพึ่งครับ อ๋อนี่ก็จะ โอ้ย โอ้โห สวยแล้ว สวยแล้วครับผมสวยแล้วครับผมสวยแล้วครับผม อ้าวเวนกูโอ้โหเล่นเยอะครับ ไปหมดเลยฮะจาก70 80โอ้มาตั้งเก็บร้อยใหม่โอ้ยบ้า แม่มึงตายแม่มึงตาย ชื่อก็เขียนอยู่ว่าพ่องโธ่ โอ้ย เก็บดีเฮ้ย Hello โอ้โหโถ่เอ้ย ค่อยเก็บไปฮะ โอ้โหนั่นไงโดนเก็บอีกแล้วโอ้ยกู เสียสละเลยครับผมโอ้เนี่ยถ้าสองตัวเนี่ยถ้าสองตัวผมรวมกันได้นะผมว่าน่าจะว่าผมน่าจะกินไอ เขียวมิ้นได้อยู่เนี่ย นั่นแหละรวมดิเฮ้ย สวย โอ้โห โหกินไม่ได้เลยฮะผมแต้มมันเท่ากัน อ้าวอ้าวโอ้โห เล่นมากไปฮะ กูโดนกินเหลือ26แล้วกูจาก100จาก300กว่าโอ้ ที่ผมติ๊กโชว์มาสเมื่อกี้นี้ก็คือจะโชว์เลขนะฮะให้มันขึ้นแบบนี้ มันขึ้นที่ตัวผมนะ54แล้วครับผม57 58 56 60กว่า โห มึงอย่าเพิ่งไล่กูได้ไหม ฮะ ขอ100ดิ สวย นี่มันเก็บสีเดียวกันนะผมว่ามันน่าจะมีผลด้วยนะอันนี้ผมลองเก็บสีเขียวดู อ้าวเมื่อกี้นี้มันยิงมาให้ผมเฉย ฮะถ้าเก็บสีเขียวถ้าเก็บสีที่เป็นของเรานั้นเราจะได้เยอะกว่าการที่เราเก็บสีไอ้บูแจ็ค ที่เราเก็บสีธรรมดานะฮะ ที่มันไม่ใช่สีของตัวเราเองนะ ก็ เมื่อกี้นี้ผมก็ลองไป นี่ผมก็ลองดูเอานะไอ้พวกนี้ผมดูแล้วฮะ <laughs> มัน ถ้าเราไปโดนมันก็แตกให้เป็นตัวเล็กๆฮะ ผมว่าไม่ดีนะ นี่มึงตัวเล็กแล้วนะ กูคนใต้กูคนใต้เหรอ กูคนใต้กูคนใต้ เอาตัว75ให้หลบให้ได้ก่อนนะฮะ75ต้องหลบ นั่นไงฮะโดนหลบเรียบร้อยอีกแล้วโอ้ย ชื่อเดิมเลยแหละ โอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ เพิ่งเริ่มครับผม มันรู้สึกว่าจะแต้มใหญ่สุดน่าจะอยู่ประมาณ100กว่าเลยนะเอ้ย1,000กว่าเลยนะ 2-3 พันเลยแหละ อันนี้ผมบอกว่าเซิร์ฟเวอร์นะฮะ ก็ มีไม่เหมือนกันนะเซิร์ฟเวอร์มีทั้ง มันคือเอาจริงๆผมว่าถามว่าเกมนี้คนเล่นเยอะไหมก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะฮะเพราะมันเป็นเกมเรียกว่าอะไรแปลกแนวตรงนี้แหละมั้ง มันก็เลยจะ มีคนเล่นเยอะหน่อยนะฮะ นี่ฟูยักษ์ครับผมฟูยักษ์ฟักยู เก็บ โอ้โห รวมเลยครับสวย100กว่า กินได้ไม่ได้ เฮ้ยได้ว่ะ เอ้ย ฟักตัว82มันจะตายแล้ว โอ้ เฮีย โอ้ยเซ็งว่ะ ผมต้องพยายามไม่แยกร่างนะผมดีกว่าผมจะ ชัวร์ว่ามันกินได้จริงๆนะไม่งั้นเฟลแบบเมื่อกี้นี้ไม่ไหวเหมือนกันนะฮะ โอ้ นี่ติดบอร์ดทางขวาเนี่ย ขอแค่ติดไว้ ผมว่าโดนกินอีกแล้ว เฮ้ย เอ้ยตัวผมจะโดนกินแล้วเนี่ย แยกไปอีกโอ้เหลือ98อีกแล้ว อุ้ย แยกมาก่อน โอ้โหต้องแยกนะ ต้อง เซียนนะผมตาไวมือไวโอ้โหมึงต้อนกูขนาดนี้ นี่ แยกอยู่ได้ไหมเนี่ยไม่ได้ละ เกือบนะครับผมสเต็ปเมฟนี่ล็อกหลบเว้ย นี่เอา โอ้ย โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะผมสำหรับเกมนี้นะฮะ Agar.io นะฮะผมก็สำหรับใครที่อยากเล่นก็เดี๋ยว ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะผมหรือว่า ถ้าผมไม่ได้ทิ้งไว้ให้ก็ไป search ใน Google นะผมว่า Agar.io นะฮะ นะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกด Like นะผมกด sub กันให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็ อย่าลืมกด Like แฟนเพจ Rezonategamer ด้วยนะครับผม search เข้าไปเลยครับ Rezonategamer นะครับผมโอเค ก็สำหรับวันนี้ครับผมสวัสดีครับ
I Met a wise man on a mountain top. And then I asked him, what's the secret pop? The people down below, we all want to know how to play.